กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมต่อกันดั้ม
กันดั้ม
ใช่
ไหนโชว์กล่องหน่อยค่ะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช
อ่าตัวนี้ไหนขอดูผลงานหน่อยครับ
่ นี่ครับ
ขอซูมก่อนนะครับ ฝีมือจูเนอร์เหรอครับ
ครับ
โอ้
ต่อหมกนี่เองเลยนะครับ
สวยมากเลยค่ะ แล้วก็มี
เนี่ยมีนี้ด้วยนะครับ นี่คือการ์ด
อ๋อ การ์ด การ์ดพลังไหมคะ
ครับนี้ด้วยโอเค
อืม นี่นะครับผลงาน อันนี้มอเตอร์ไซค์ขอโชว์
เราสามารถโยกอันนี้ได้ด้วย
อ๋อโย
นี่คือขวาง
ขวาน ขอดูกันดั้มหน่อยครับ อืม
มีปืนตรงนี้ด้วยใช่ไหม
อะไรนะ
นี่มีปืนตรงนี้ด้วย
อืม ต่อเองได้ไงเนี่ย ต่อดู ดูแบบมันเหรอคะ
ครับ
ดูจากตัวเล่มนี้เหรอคะเนี่ย เนี่ยเหรอคะ
ครับ
แล้วหนูก็ประกอบตามเนี่ยเหรอคะ
เนี่ย
ไหนวางสิ เก่งจังเลยอะลูก
ทีนี้อยู่ในกล่องเป็นซากอยู่ก็เลยเอาขึ้นมาทำ
กันดั้มอันนี้ใครให้มาคะ
นะจู้
น้าโจ้ให้มานานแล้ว แต่นี้เอากลับมาต่อใหม่อีกรอบใช่ไหมคะ
ครับ ใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บาย
ชื่อช่องอะไรครับ
จูเนอร์ผาเดี่ยว
<laughs> JoonerFamily เอาไป เอาไปสิ
จูเนอร์แฟมิลี่
โอเค บ๊ายบา
จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้เลย
ย